สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ฮะทางช่องนะครับได้มีโอกาสนะครับนำพาทุกท่านมาพบกับรถในสองค่ายด้วยกันครับนั่นก็คือในค่าย Honda แล้วก็ค่าย gpx นะครับซึ่งรุ่นที่นำมาให้กับทุกท่านได้ชมกันก็คือทาง Honda จะเป็น P All New pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองครับและในส่วนของ gpx ก็จะเป็น gpx drone นะครับโอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมดู รอบๆกันก่อนก็แล้วกันครับซึ่งมาวันนี้จะมาในโทนสีแดงครับ นี่คือสีแดงของตัว gpx นะฮะ แล้วก็จะเป็นสีแดงของ pcx ครับ ถ้าดูกันตอนนี้และก็ณขณะนี้ฮะสังเกตว่าสีของ pcx นี้จะ ถ้าจะพูดว่าก็คือเป็นแบบแดงเข้มๆนะฮะแต่ตัวของ gpx drone นี่เป็นสีแดงแบบแดงสดนะฮะแดงสด ประมาณนั้นนะครับดดูแตกต่างนะตามที่ผมดูตัวจริงตอนนี้นะฮะก็จะเป็นแบบแบบนั้นนะแต่ในภาพน่าจะดูแล้วแตกต่างเหมือนกันฮะก็คือดูแล้วมันจะเข้มต่างกันนะครับ อันนี้อยู่ที่มุมมองนะครับโอเคฮะ ถ้าเราดูแบบข้างๆด้านข้างแบบนี้นะฮะด้านข้างก็คือถ้าเป็น pcx จะอยู่ด้านเห็นข้างด้านขวาถ้าเป็น gpx จะอยู่เป็นข้างด้านซ้ายมันจะมีสติกเกอร์คาดของโดรนนะฮะจะมีสติกเกอร์คาด ด้านข้างครับเป็นสีดำครับนี่เลยฮะ คาดสีดำ แต่ตัว pcx นี้จะไม่มีฮะ แล้วในตัวของโดรนฮะคำว่า โดรนก็จะเป็นแบบโลโก้โนนนะฮะซึ่งเป็นสี แบบเดียวกันครับแต่ว่า อ่าตัว pcx ประมาณนั้นนะฮะแต่ตัวโลโก้ของ โดรนนะจะมีสีน้ำเงินน่าจะประมาณนี้ฮะนิดๆครับอยู่ตรงนี้ สีที่เป็นคาดนี่คือเป็นสติกเกอร์นะครับ ในส่วนของ ด้านข้างดูพักเท้าฮะพักเท้าทั้งสองสองรุ่นนะครับถ้าเป็นโดรนนะจะเป็นลักษณะเป็นสีนี้เลยครับ เต็มแต่ถ้าตัวของ pcx ก็จะเป็นสี สองสีครับพูดง่ายๆมีดำกับตัวสีเงินนะครับนี่คือเป็นพักเท้าของคนซ้อน แต่ว่าเรื่องการพับเก็บนะฮะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับดึงออกมานะครับตัวนี้ก็ เหมือนกันครับนะฮะ แล้วในส่วนของพักเท้าของคนขับ ลักษณะนะครับ ดีไซน์ ก็คือใกล้เคียงกันครับก็คือลักษณะว่าคนคนขับเนี่ยสามารถ เหยียดขานะพูดง่ายๆเหยียดขาเวลาเราอาจจะเมื่อยล้าในขี่ยาวๆนะฮะก็สามารถเหยียดขามาพัก ด้านหน้าได้นะครับในส่วนนี้แต่ว่า PCX จะใหญ่กว่าฮะมาดูใกล้ๆก็ได้ครับเพราะว่าน่าจะเต็มเต็มเท้ากว่า ของ gpx drone นะฮะตัว gpx drone นั้นก็คืออาจจะเหยียบได้ฮะแต่ว่าอาจจะมันอาจจะเล็กไปนะครับตามตามที่ดูลักษณะนี้นะฮะ แล้วในส่วนของ จุดแตกต่างอีกตัวหนึ่งก็คือ ตรงถังน้ำมันครับถ้าเป็น PCX นะฮะ PCX จะอยู่ตรง นี่ฮะระหว่างระหว่างขาของเราฮะก็อยู่ตรงคอนโซลกลางแต่ตัว gpx drone นั้นจะอยู่ใต้เบาะนะครับในส่วนนั้นก็คือถังน้ำมันนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างของถังน้ำมัน มาดูที่ด้านหน้านิดนึงครับด้านหน้าก็คือระบบของตัว ล้อแม็กครับล้อแม็กก็คือถ้าเป็นโดรนนะครับจะเป็นล้อแม็ก เป็นก้านลักษณะเป็นก้านคู่นะฮะ สีดำเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็น PCX ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นก้านแบบอาจจะมีดีไซน์ที่มัน ลวดลายเยอะกว่านะครับ ระบบเบรกครับ ดูดูแบบใกล้ๆเลยก็ได้ครับนี่ลักษณะของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อตัวล้อแม็กของ PCX ครับ ระบบเบรกครับผมในตัวระบบเบรกนั้น ที่นำมากับทุกท่านได้ชมกันตอนนี้ก็คือจะเป็นรุ่นระบบเบรก combine brake เหมือนกันครับจริงๆแล้ว gpx ก็จะเป็น combine brake อยู่แล้วนะครับ combine brake ก็คือการทำงาน เป็นการกระจายแรงเบรกก็คือใช้เบรกหลังแล้วมาเหนี่ยวเบรกหน้าด้วย แต่ PCX นั้นก็จะมีสองรุ่นก็คือรุ่นตัวท็อปก็คือรุ่น เอ บี เอส ครับแต่วันนี้เราเทียบก็คือ เป็น combine brake เหมือนกันนะครับ และแตกต่างอีกนิดนึงฮะ ถ้าเป็นตัว combine brake ของ PCX นั้นจะไม่มีดิสเบรกหลังจะมีแค่ดิสเบรกหน้าแต่ตัว gpx drone นั้นจะเป็นระบบดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับดูนิดนึงก็ได้ครับ นี่ฮะ อันนี้คือดิสเบรกของ PCX จะเป็นดิสเบรกหน้าแต่ด้านหลังนั้นจะเป็นดำ แต่โดรนนั้นจะมี ดิสเบรกข้างหลังด้วยแล้วก็ดิสเบรกหน้า โอเคครับนี่คือข้อแตกต่างของระบบเบรกนะครับ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์นั้น P P ไอตัว gpx drone นะฮะที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นเครื่องซึ่งเป็นเครื่องของ เอส วาย เอ็ม นะครับขนาดก็หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองในตัว PCX ก็ตามชื่อรุ่นเลยครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือขนาดเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะฮะ ในส่วนของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำยังเหมือนกันครับ ก็คือมีหม้อน้ำให้นะครับ ด้านหน้าครับระบบไฟ ระบบไฟครับไม่ว่าจะเป็น gpx drone หรือว่าจะเป็น All New PCX นะครับจะเป็นระบบไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนกันครับ แต่ว่าดีไซน์ดีไซน์นั้นอาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่า ตัวโดรนนั้นไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะฮะตรง fairing ข้างๆนะครับแต่ถ้าเป็น PCX นั้นจะอยู่คล้ายๆว่าจะเป็นความต่อเนื่องนะฮะจะอยู่ใกล้เคียงกันครับอยู่อยู่ในในโซนเดียวกันพูดง่ายๆนะครับไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ถ้าจะไปดูด้านท้ายนะฮะให้ให้เปรียบเทียบด้านท้ายนิดหนึ่งก็ได้ครับ คือด้านท้าย ตัวไฟ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ นะฮะสี ลักษณะนะครับ คือลักษณะฝาครอบสีนะมันจะเป็นคล้ายๆกันครับแบบสีสโมกสีแบบดูแล้ว ไม่ไม่ใสมากเกินไปนะครับจะดูแบบเข้มๆหน่อย แต่ลักษณะรูปร่างนะครับจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็น PCX ก็คือมันเหมือนจะเต็มนะครับใหญ่อยู่ในส่วนของด้านท้ายเลยครับแต่ว่าของโดรนนั้นก็จะเป็นลักษณะในส่วนของ ด้านข้างแยกออกมานิดนึงฮะก็คือดีไซน์ต่างกันนิดนึงครับ โอเคครับ ดู ระบบกุญแจเนาะกุญแจ ตัวกุญแจนี้ก็คือเป็นกุญแจแบบ keyless หรือว่า smart key นะพูดได้ง่ายนะครับก็คือมีระบบหัวแก๊สนะครับ การสั่งการนะครับก็จะใกล้เคียงกันครับก็คือตัวรีโมทนะครับ โอเคครับดีไซน์ต่างกันนะครับ กล่องเก็บของด้านหน้ามีนะครับ นี่ของโดรนนะฮะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้โดยนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี เหมือนกันครับนะฮะ กล่องเก็บของของ PCX ครับ กล่องเก็บของด้านหน้านะฮะ มีเหมือนกันครับแล้วก็ที่ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็เป็นแบบ ยู เอส บี เหมือนกันครับเรือนไมล์เรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับซึ่งดีไซน์อันนี้คือ แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความ เป็นแบบทันสมัยก็คือดิจิตอลเหมือนกัน โอเคครับในส่วนของใต้เบาะเป็นยังไงบ้างนะดูของ All New PCX ได้เลยนะครับ PCX แล้วก็โดรนได้ทั้งสองรุ่นนะฮะดู รุ่นไหนก่อนก็ได้ครับ เอาโดรนครับนี่ฮะถ้าเป็นโดรนนะครับกล่องเก็บของก็จะเป็นลักษณะนี้อาจจะไม่ใหญ่มากเนื่องจากว่ามีถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ใต้เบาะนั่นเองครับ ดีไซน์ของตัว นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับดีไซน์ของตัว PCX นะครับเอ้ยตัวโดรนนะฮะ gpx drone ก็จะเป็นดีไซน์ฝาถังแบบนี้ครับโอเคครับ ไปดูที่ PCX ครับ PCX ก็คือกล่องเก็บของจะใหญ่กว่าเนื่องจากว่า ไม่มีถังน้ำมันมามามาแทรกอยู่ตรงนั้นก็เลยทำให้การ สร้างตัวกล่องเก็บของนั้นยาวใหญ่กว่า รุ่นโดรนนะครับ ค่าความประหยัดน้ำมันครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะครับ ในส่วนของ PCX ในส่วนของโดรนนั้นจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ นะฮะกิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนั่นเองครับ โอเคส่วนเบาะครับ ตัวเบาะนี้ก็คือจะเป็นเบาะโทนสีดำนะครับ จะเป็นคล้ายๆว่ามีตะเข็บเหมือนทั้งสอง สองรุ่นฮะจะมีตะเข็บคาดไว้อยู่ กันตกครับ ลักษณะกันตกก็ เหมือนเป็นดีไซน์แบบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ของ PCX นะฮะ แต่ในส่วนของโดรนนั้นจะทำเหมือนแยก ให้เห็นชัดเจนว่านี่คือกันตกของคนจับนั่นหลังนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้หากท่านใดเข้ามาชมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจง่ายๆเลยครับ เพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับ เพราะว่าเวลาเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับ และท่านใดอยากจะพูดคุยนะฮะอยากมีความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีต้องขอบคุณ ทุกท่านเป็นอย่างมากนะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ